เดี๋ยวนะพี่พี่ขออนุญาตถ่ายถ่ายไว้นะ
ผมไม่อนุญาตถ่ายให้ดูได้ไม่อนุญาตถ่ายแต่ถ้าพี่จะละเมิดก็แล้วแต่พี่
ไม่ไม่ไรไม่ไม่ไม่พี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 ่ต้องต้องดูชื่อชื่อนามสกุลจริง
เอาจริงๆแล้วเดี๋ยวทีมงานกฎหมายผมจะทำเรื่องเอง
ชื่อจริงนามสกุลจริงไม่เป็นไรชื่อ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 นายอะไรครับเนี่ยครับ
อ่า เนี่ยตามนี้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมขอดูไอ้ ผมมองไม่เห็นตาผมไม่ค่อยชื่อชื่อชื่อนายอะไรนะฮะ มองไม่เห็น
นายทนง พิศวง
ฮะ
ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจ ภาคสนาม
โอเค อันนี้ตรวจสอบ แล้วเมื่อผมก็เลยตรวจสอบเหมือนกันว่าคนคนนี้
เนี่ย แล้วทำไมพี่หน้าตาแบบแบบนี้
น่าจะมันน่าผมผมมองไม่เห็นผมตัดผม
เนี่ย
วัยชราก็
งั้นมันมันมีเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ไหม
มีครับ
งั้นผมขอให้ให้ให้เป่า
ได้ครับ
ท่านได้ไหมเออ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ
เป่าเป่าท่านแล้วก็เป่า
แล้วท่าน
แล้ว
ผมตาม
เป็นเจ้าหน้าที่ไหม
แล้วแล้ว
เอา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ในเมื่อประชาชนร้องขอ
ไม่เป็นไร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 ได้ได้ผมผมผมไม่ซีเรียส
เออ ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ครับผมไม่
อ่าถ้า
จะเป่าสาวันเลยจะ
ดูแล้ว
เออถ้า
เป่าไว้หน้าด่านเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่เนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฟเฟทั้งสองทาง
ไม่เดี๋ยวเราเอางี้
ท่านเป่าผมผมเป่าท่าน
เอาไม่เป็นไร
อ่าชัวร์ทั้งสองทาง
โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อชื่อนี่นี่
มัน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 ไม่ค่อยมีนี่ครั้งแรกเลยนะ
พี่ดู พี่ดูให้ผม
ที่ประชาชนร้องขอให้
อ่าอ่า
ให้
เขาถ่ายแล้วแล้ว
ไปนี่
ท่านลองเป่า
ก็ถ่ายเขาไว้หน่อย
ท่านชื่ออะไรครับ
จ่าสิบตำรวจ
วัชพล
ครับ
จ่าสิบตำรวจ
ครับทำไมครับ
เมื่อเมื่อกี้จะตรวจผมแต่ว่ากล้องเพิ่งมาเปิดเมื่อสักครู่เนี่ย
เมื่อกี้
สุดยอดจริงๆอ้าว
ตอนไม่ได้ตรวจมันก็ปิดเลยครับ แบบมันจะหมดอ่ะผมเข้าเวรแปดชั่วโมงอ่ะ
มันมันไม่เกี่ยวพี่ในขณะปฏิบัติหน้าที่พี่ต้องเปิดทุกครั้ง
อ่ะครับผมจะตรวจค้นคุณผมเลยตรวจไง
แล้วแล้วก่อนก่อนตรวจผมทำไมไม่เปิด
ผมเลยเปิดไง อ้าวก็ยังไม่ได้ตรวจแล้วผมนะมันก็
ถึงถึงมาเปิดตอนตอนที่มา
ก็มันยังไม่ได้ตรวจอ่ะ
แล้วเหตุเหตุที่เรียกผมนี่คือมีเหตุอะไรครับ
อ๋อ กล้องกล้องกล้องมีเยอะเลยครับกล้องหลังด่านก็มีแล้วกล้องอันนั้น
กล้องไหนครับ
เราถูกตรวจสอบแล้วก็เราก็ใช้ตอนนี้ผมก็ใช้กล้อง เอ่อเอ่อแล้วยิ่งมีกฎหมายใหม่ที่ออกมาบังคับอีกไม่นานนี้ก็เรื่องของพรบป้องกันการทรมานซึ่ง มีรูปแบบการ มีให้มีการบันทึกภาพและเสียงขณะเคลื่อนไหวเนี่ยในการจับกุมก็ดีควบคุมตัวก็ดีผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะทำให้การทำงานโปร่งใสมากขึ้นเพราะจริงๆตอนนี้เราก็ทำแล้วนะครับเราก็จะมีกล้องต่างๆแต่ว่า ตำรวจที่ไม่ดีอาจจะใช้ช่องโหว่ในการที่จะทำกล้องเสียหรือว่า หลบกล้องต่อไปนี้เนี่ยผมได้สั่งการไปแล้วว่ากรณีที่ตั้งด่านเนี่ย ท่านจะต้องติดกล้อง อย่าให้กล้องเสียถ้ากล้องเสียท่านท่านมีเจตนาไม่ดีละ ถ้าท่านไม่พร้อมเรื่องกล้องท่านอย่าไปตั้ง อย่าให้กล้องเสีย ถ้ากล้องเสียแสดงท่านมีเจตนาไม่ดีละ
เชิญทางนู้นครับไปให้ถ่ายให้ถ่ายเชิญทางนู้นครับ
กล้องทำไมไม่เปิดพี่
ไปเชิญทางนู้นครับไป
ครับ นี่ก็อีกอีกนี่
ไปไปไม่เป็นไรครับไปไป
ร้อยตำรวจเอกนะ
ครับครับพี่ไป
โอ้โหดูดิ
ไปไปเชิญทางนู้น
กล้องยังไม่เปิดค่ะแต่ขณะปฏิบัติหน้าที่ดูดิ
เชิญทางนู้นเชิญทางนู้น เชิญทางนู้นพี่ไป
ถ้าท่านไม่พร้อมเรื่องกล้องท่านอย่าไปตั้ง อย่าให้กล้องเสีย ถ้ากล้องเสียแสดงท่านมีเจตนาไม่ดีละ
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาเราลงรถก่อนนะลงหรือยัง
เจอกันอีกแล้วเอา
ลงรถกัน
เอาว่าไป เออไม่มีเหตุอะไรเรียกเรียกอย่างเดียวเลยเอาว่ากันไป
ครับ
มีมีเหตุอะไรพี่
แอปเป่าหน่อยเป่าแอลแอลกอฮอล์เลยนะครับ
มีเหตุอะไรถึงถึงถึงให้ผมเป่าอย่างนี้
เทศกาล
ครับผมสเปซสปะยังไง
ดูดิ
เอาผมก็ถามว่าไม่มีเหตุอะไรถึงจะผมเป่า กล้องก็เปิดโอ้ตายแล้ว นี่ก็เปิดนะครับท่านผู้ชม จะจะตรวจเขากล้องเพิ่งเปิดเอาว่ากันไป ไม่เห็นเหตุอะไรเลยมาถึงเรียก เรียกรถก่อนเลย เรียกแอบซ้ายอย่างเดียวเลยเอา ไม่ไม่ไม่ในในเมื่อผมเรียกแล้วก็ต้องดูเลย เดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมพอ ลงจาก สะพานก็ ลงมานะครับดูดู ไหนไหนเรียกก็ว่ากันไป
มานี่มานี่มานี่
ไปไปไหนไปไหนพี่
เขตเจ้าหน้าที่ครับเชิญหน้าด่านเลยครับ
เขตไหน
เชิญหน้าด่านเลยครับเขตเจ้าหน้าที่ครับเชิญเลยครับ
เชิญเชิญ เชิญหน้าด่านเลย นี่ท่าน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 นี้เพิ่ง
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เพิ่งเพิ่งอันนี้นะ
เชิญเลยครับ
อะไรนะครับเป็น
เชิญเลยครับ
เชิญอะไรครับ
ตำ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 รวจกำลังทำงานนะครับเมื่อกี้ก็ยังมีรถวนกลับอยู่
เชิญเลยครับ
เอา
อันตรายเนาะ
ตำตำรวจทำงานแล้วแล้วเรียกผมมาเนี่ย
อ๋อเขาเมื่อมีเหตุอันสงสัยเขาเขาเรียกตรวจนะครับ
ผม สงไม่ไม่สงสงสัยอะไรท่านท่านท่านผู้กอง
ช่วงช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเขาเขาจับ
ไพไพโรจน์
ครับผมครับ
ไอ้ใครเป็นผู้ควบคุมด่าน ใครเป็นผู้ควบคุมจุดตัวจุดตัวนี้
เมื่อกี้สารวัตรเอารถไล่ที่มันแหกด่านไปนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะตำรวจกำลังทำงานนะครับตำรวจกำลังทำงาน
ดู ท่าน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 นี้นะ
ครับผมครับผม
ท่านชื่ออะไรครับ
วัชพลครับ จ่าสิบตำรวจ
วัชพล
ครับ
จ่าสิบตำรวจ
ครับทำไมครับ
เมื่อเมื่อกี้จะตรวจผมแต่ว่ากล้องเพิ่งมาเปิดเมื่อสักครู่เนี่ย
เมื่อกี้
สุดยอดจริงๆอ้าว
ตอนไม่ได้ตรวจมันก็ปิดเลยครับ แบบมันจะหมดอ่ะผมเข้าเวรแปดชั่วโมงอ่ะ
มันมันไม่เกี่ยวพี่ในขณะปฏิบัติหน้าที่พี่ต้องเปิดทุกครั้ง
อ่ะครับผมจะตรวจค้นคุณผมเลยตรวจไง
แล้วแล้วก่อนก่อนตรวจผมทำไมไม่เปิด
เลยเปิดไง อ้าวก็ยังไม่ได้ตรวจแล้วผมทำไมต้อง
ถึงถึงมาเปิดตอนตอนที่มา
ก็มันยังไม่ได้ตรวจอ่ะ
แล้วเหตุเหตุที่เรียกผมนี่คือมีเหตุอะไรครับ
อ๋อ กล้องกล้องกล้องมีเยอะเลยครับกล้องหลังด่านก็มีแล้วกล้องอันนั้นท้ายด่านก็
กล้องไหนครับ ไม่ที่ที่เรียกผมนี่มีเหตุอะไรครับมีเหตุสงสัยอะไรต้องมีเหตุอันควรเชื่อด้วยว่าผมขับรถนี่มีอาการมึนเมาหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ตำรวจเขา ก็มันช่วงเทศกาล
สเกลแล้ว
ไม่ไม่ฟังนะ
แล้วตั้งฟังนะครับ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
ฟัง ตัวนี้คือพวกท่านนะครับทฤษฎีพวกท่าน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ
พี่เดี๋ยวผมเรียนเชิญหน้าด่านไปไปคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ทำไม
กันตรงนู้นไป
ไปคุยไป
ต้องเรียนเชิญพี่
อันนี้เขตเขตทำงาน
ไปคุยตรงนั้นนะครับ
อย่าอย่าอย่าผลักพี่อย่าผลัก
กลัว
ไม่ได้ผลักครับ
อย่าผลัก
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ผลัก
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่ได้ผลักครับ
เขาจะไม่ได้ผลัก
ไม่ได้ผลักครับ
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยตรงนั้น
เนี่ยมัน
อุดมคติตำรวจมีไหมครับ
เชิญครับเชิญครับ
อุดมคติครับตำรวจครับ
เชิญเลยครับ
ครับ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 
เชิญอะไรครับ
ท่านสิบตำรวจ
โอเคโอเค
เชิญครับ
ตรีวัชรพล
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมตรวจแล้ว
เชิญครับ เชิญเลยครับอย่าก่อกวนนะครับ
อ่า ผมไม่ได้ก่อกวนพี่
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เชิญเชิญทำไมล่ะพี่
ไปไม่ไม่ต้องไป
ในเมื่อเรียกเรียกผมผมรู้เสีย
อย่าก่อกวนนะครับ
พูดเพราะๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
หาย พูดเพราะๆนะพี่
ไม่ไม่เข้าใจเข้าใจเพราะแล้วเพราะแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
แต่ว่า
ทีมกฎหมายนะครับ
ขอขอคุยตรงนั้นหน่อยก็ได้
เอาฟัง
คือคือช่วงนี้เขา
แล้วก็วิเคราะห์นะครับ
เทเทเทศกาลสงกรานต์เจ็ดวันอันตรายเขาให้ให้จับเอ่อหนึ่งมันเมาเยอะมีครับ
ฟังฟังนะครับ ฟังฟังเมาแล้วทำไมต้องตั้งลงลงสะพานนะพี่
มันเลยห้าร้อยเมตรมาแล้วมันมันมันไม่ได้ลงสะพานนะเนี่ย
พี่ครับทฤษฎีเขาว่าอะไรไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
โอ้ยมันเกินแล้วนี่มันเกินร้อยห้า
มันเกินไหนพี่ ผมว่ามันไม่เกินนะดูนะ
นี่นี่จากนี้ไปไฟแดงๆนี่ก็ร้อยเมตรเองร้อยเมตรแล้วนี่เมื่อกี้
ตรงตรงนี้ที่อะไรพี่ ทำไมไม่เอาดูดูนะนี่กิริยามารยาทนะครับของสิบตำรวจตรีนะวัชรพลนะ
เขาพูด
ทีมกฎหมายนะครับดูด้วยนะครับ
เขา
นี่คือกิริยา
เขาไม่ได้พูดอะไรว่าอะไรมากมายเลย
ไม่ได้อะไรครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่เนาะครับ ผมผม
เชิญครับเชิญ
ผมขออนุญาตนะครับเนาะ
เชิญไปไหนพี่
เชิญไปด้านหน้า
ขออนุญาตขออนุญาตถ้าถ้าจะคุย
เอาเชิญไปด้านหน้า
ไอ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 อยู่อยู่อยู่
ฟังนะ เรียกผมมาคือผู้ผมผู้เสียหายถูกไหม อ่า
ที่สู้เสียหายเรื่องอะไรยังไม่ได้จับอะไร
เนี่ยกล้องยังไม่เปิดเลย
เนี่ยเปิดแล้ว
เปิดไหนเนี่ยมันดับเนี่ย
ไอ้แม่แบตหมดละ
น่า
เอ้า
ขณะปฏิบัติหน้าที่เขาว่าไงพี่
ห้ามห้ามแบตหมดเหรอ
ต้องเปิดทุกครั้ง มันไม่เกี่ยวก่อนปฏิบัติหน้าที่พี่ต้องดูแล้วทำทำไมท่านอื่นอ่ะเขาเขามันไม่ดับอ่ะทำไมดับอยู่พี่คนเดียว
มันก็แบตมันหมดนะพี่
อ้าวมันมันมันไม่เกี่ยวนี่คือเป็นทฤษฎีของพวกท่าน
พี่จะฟ้องผมเรื่องกล้องแบตหมดเนี่ยนะ
ฟังนะครับ
เรื่องกล้องแบตหมดเนี่ยนะ
ผู้ ผู้บังคับบัญชาเขาบอกว่าปฏิบัติหน้าที่
เออเดี๋ยวผู้บังคับบัญชาเขาก็นี่กับผมเองอ่ะ
กล้อง กล้องทุกกล้องจะต้องปฏิบัติหน้าที่คือกล้องทุกครั้ง
เชิญเชิญเชิญ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แบตมันไม่มีหรอกว่าแบตต้องหมด
เอ้า ใช่เหรอ
ขณะปฏิบัติหน้าที่แบตต้องหมดเหรอ
ไม่ใช่กับแบตมันหมดเอง
พี่ต้องเตรียมให้เรียบร้อยดีก่อนปฏิบัติหน้าที่ต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยสิครับ
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญไปไหนพี่
เชิญไปด้านหน้าด่านครับมีอะไรสอบถามมาหน้าด่านผมนะครับไปเชิญเลย
ไหนไหนหัวหัวด้านด่านไหน
เราไปได้รถกันอยู่
อ้าว
แล้วคุณจะก่อกวนทำไมเนี่ย
ผมก่อกวนตรงไหนพี่เอาพูดชัดๆเลยว่าผมก่อกวนตรงไหนเอาพูดตรงๆเชิญไปด้านไหนรถผมจอดอยู่นี่เรียกผมอยู่ตรงนี้
ก็ตอนเนี้ยเชิญไปด้านหน้าผมจะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็ไปดิก็เชิญเลยครับ
เชิญไปไหนอ่ะ
ก็ไปก็ผมตรวจคนเสร็จแล้วเชิญเลย
เอาเอางี้ดีกว่าพี่ปฏิบัติหน้าที่ของพี่ไป
จะได้เอา
เชิญเชิญ
เออ
รถเข้าไงครับพี่เนาะ
ก็เชิญไงก็เนี่ยออกไปนอกเขต
นะขอ
ดูนะ
พี่
ขอ
นี่นี่
ไปอยู่หน้าด่านออกไปนอกเขต
นี่กิริยานะ
ออกไปนอกเขต
ใจเย็นๆนะพี่
โอเคโอเคเข้าใจเอารถออกด้วยครับจะได้รถคันอื่นเข้าเนาะเนาะเมื่อกี้ยังมีรถแหกด่านยัง
เดี๋ยว หลังๆแล้วพี่จะรู้ว่าผมเป็นใคร เออ
ยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลย
วนกลับตอนนี้ตำรวจกำลังไล่
ไม่ได้ความรู้อะไร
กำลังไล่อยู่
เดี๋ยวรถจะเข้าเดี๋ยวรถจะเข้า
พี่ปฏิบัติหน้าที่ของพี่ไปไม่ไม่ต้องมาวุ่นวายกับผม
ใช่นี่มันเขตผมจะเอารถเข้าพี่เดินเชิญเลยครับ
เอ็ด
เรียนเชิญเลยครับไม่มีคำหยาบเลยครับ
เอาเอาเอารถไปนู่น เออเอาเอารถไปนู่นผมจะดูดิทำอะไรได้
เรียนเชิญเลยครับเชิญตัวพี่เลยครับ เชิญตัวพี่ด้วยครับ
คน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 พี่ด้วยนะคะเรียน
เชิญตัวพี่ด้วยครับ
เรียนเรียนออก เรียนเชิญ
เชิญตัวพี่ด้วยครับ นี่ครับเขาขับเนี่ยไปเชิญกับพี่เลยครับ
รถรถรถ รถผมอยู่นี่
เชิญไม่ใช่เจ้าตัวด้วยครับ
พี่พี่ก็ปฏิบัติหน้าที่ของพี่ไปดิ
ไม่มันเป็นเขตเนี่ยเดี๋ยวรถมัน
เขตตรงไหนเขตนู่นอยู่พี่ส
อันตรายครับ เชิญเลยครับ
นี่นี่เขตอยู่ในกรอบ
ภนู่น
เชิญเลยครับ
นะ
ดูนะนี่กิริยามามารยาทนะ
เชิญเลยครับ
นี่กิริยามารยาทนะ
เมื่อกี้มันยังมีรถแหกด่านบนเห็นไหมมันอันตรายครับพี่เนาะ
เชิญเลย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 ครับ
นี่เป็นการข่มขู่นะ
เอาเชิญไปถ่ายดูด้วยเชิญไปถ่ายไป
ไม่รถ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไปตรงนี้
จอดผม
นอกกลวยนอกกลว
รถ
พอไปไป
ยถ่ายยาวเลยถ่ายถ่าย
รถผมจอดอยู่ตรงนี้
ผมไป
จนเลิกด่านนั่นแหละครับถ่ายได้ถ่ายได้หมด
เอ้ยผมผมไม่ถ่ายนะผมทำข่าวไป
ไปถ่าย
เจ้านี่มันช่วงเขตอันตราย
เลย
ไปเดี๋ยว
นะครับโอเค
ไม่เป็นไรทำข่าว
บัตรผมก็มีไม่เป็นไร
ไปครับครับไปโน่นไปโน่นไปโน่น
เออเนี่ยยังไงดังพี่
ไป
พี่ร้อยตำรวจตีโอ้ยสิบตำรวจตีวัชรพล
เชิญเลยครับเชิญเลย
เออ
ไปไปโน่นโน่นโน่น
เรียก
ไปเชิญทางโน้นครับไปให้ถ่ายให้ถ่ายเชิญทางโน้นครับไป
กล้องทำไมไม่เปิดพี่
ไปเชิญทางโน้นครับไป
อ้าว นี่ก็อีกอีกนี่
ไปไปไม่เป็นไรครับไปไป
ร้อยตำรวจเอกนะ
ครับครับพี่ไป
โอ้โหดูดิ
ไปไปเชิญทางโน้น
กล้องยังไม่เปิดขณะขณะปฏิบัติหน้าที่ดูดิ
เชิญทางโน้นเชิญทางโน้นเชิญทางโน้น เชิญทางโน้นพี่ไป ถ่ายถ่ายได้ถ่ายได้
นี่ดู เอาไม่ไม่ปฏิบัติหน้าที่เหรอพี่
ก็ที่ปฏิบัติพี่ไปเชิญทางโน้นมาอันตรายอันตรายนะไม่ได้คุมไปเชิญไปทางโน้นไป
หรือว่าต้องมาคุมผมอย่างนี้เหรอ ดูนะ
เชิญทางโน้นครับ
สอนอไหนนี่สอนอไหน
สภ.เมืองชลบุรีครับพี่
อ๋อสภชลบุรีครับพี่
ครับสภ.เมืองชลบุรีครับพี่ไป
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ้าวดะ ส่งส่งเข้าประกวดครับส่งเข้า
ครับครับครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ประกวดอ่า
พี่ครับไป
เชิญเลยครับ
ไปไปไปเชิญตรงนั้นนะ
เชิญไปไหนพี่
เนี่ยเอานอกกลวยครับถ้าจะไปถ่ายก็ถ่ายได้นะ
นี่ดิ
เอานอกกลวยตัวนี้
เอาออกออกนอกกลัวแต่ไม่ต้องผมจะดูผู้ควบคุม ผมจะดูผู้ควบคุมจุดตรวจ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับก็ออกไปนอกเขตนะ
เนี่ยครับพี่นี่ไงนี่
อยู่ไหนน่ะ
ครับออกไปนอกเลยครับ
เนี่ย
ไหนเอาอย่างนี้เดี๋ยวป้ายป้ายอยู่ไหนป้าย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ป้ายป้ายจุดตรวจอยู่ตรงไหน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ใต้จุดตรวจอยู่นู่นครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงนู้นว่าใคร
ตอนนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เป็นผู้คุม
ไปเชิญ
ทำไม
เชิญเลยครับ
ครับไปจ้ะ
ต้องเชิญดูนี่
เชิญเลยครับ
ไม่เป็นไรตรงนี้นี่นี่
ทำไมมัน
เชิญเลยครับ
มันเขาเขาบอกว่ายังไง
เชิญเลยครับ
โปร่งใสและตรวจสอบได้นี่ตรวจสอบไม่ได้อะไรเลย
ไม่ใช่ให้ตรวจสอบได้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้ดูดิ
ให้ตรวจสอบให้ตรวจสอบ
โปร่งใสตรวจสอบได้โปร่งโปร่งใสตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย
ให้ตรวจสอบแต่ว่าถ่ายตรงนี้อันตรายไม่ใช่รถแหกด่านไม่ใช่อะไรหรอก
แล้วกล้องซี ซี ที วีอยู่ไหนเนี่ย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ดูเนี่ยนี่คือกล้องอะไรเนี่ย
รถอันตรายเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ดูนะ นี่นี่มันมันเปิดแล้วเหรอกล้องเนี้ยไฟไม่ติดไม่อะไรเลยเนี่ย ไฟไม่ติดไหม ดูดูนะ ฝากแชร์เข้ากลุ่มด้วยพี่ เอาให้ให้ให้ดังไปเลยอีกอีกอีกสภหนึ่ง ส่งเข้าประกวดไปเลยสภชลบุรี ผู้การว่าไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีมกฎหมายนะครับ ไอ้นี่ด้วยนะพี่ทีมทีมกฎหมาย ดูนะ นี่คือการปฏิบัติ รถลงมาสะพานนะลงมาพอรถลงมาสะพานปุ๊บเนี่ย ก็มาเจอทำไมไม่ตั้งนู่น ให้ที่มันเป็นความสะดวกหน่อยมัน
ข้างนู้นเขามีเขาบอกว่าติดตัวเดียวนะ
โอ้มีตัวฉี่ด้วยอ้าวว่ากันไปมีตัวฉี่ด้วย ผู้กองมีตัวฉี่ด้วยเหรอ มีมีตัวฉี่ด้วยพี่ โอ้มีตรวจฉี่ด้วย โอ้โหสุดยอดไหนไหนห้องน้ำสุขลักษณะ หาผู้กองมีตรวจฉี่ด้วยเหรอ
ใครบอกเขาตรวจฉี่
เนี่ย มีมีตรวจฉี่ด้วยใช่ไหมพี่
เขามีสิ่งของเขามีเขาเขาไม่มีการตรวจนะไม่มีการตรวจจุดตรวจฉี่แต่ว่าเขายอมรับแล้วก็ไปตรวจโรงพักเขาไปลง
เอา เยอะ เดี๋ยวนะ ยอมรับอะไร ยอมยอมรับอะไร
ก็ตรวจเจอสิ่งของไง
มีมีเหตุอะไรอ่ะ
มีตรวจเจอสิ่งของนะครับ
ตรวจสิ่งของอะไรมีมันต้องมีเหตุด้วยสิพี่
ก็มีเหตุไง
แล้วแล้วเขาบอกว่ามีการตรวจฉี่ไหน สุขลักษณะอยู่ตรงไหนนี่มีแต่ป่าไหนสุขลักษณะ
ไม่ได้ตรวจฉี่แล้วไม่ได้ตรวจฉี่จริงๆเขาตรวจตรงไหนอ่ะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าตรวจฉี่ มีการตรวจฉี่ไหมพี่ เอาพูดจริงๆพี่พูดตรงๆ
ไม่ เพราะคนเจอหลอด ตัดเขาก็เลยพาไปตรวจ
เขาจะพาเวลาตรวจเขาจะมันจะมีตู้ตรงนู้นเขาจะให้ซ้อนท้ายไปตรวจแล้วก็ไปตรวจโรงพัก เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการทำงาน
อันนี้ผมผมจะดูเนี่ยวิธีการทำงาน
ใช่ ถ้าคันไหนวิธีการทำงาน
ฟังนะ
ครับ
ผมรับประกันเลยโปร่งใสและตรวจสอบไม่ได้ กีดกันประชาชนทุกอย่าง
ไม่ได้กีดกันครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวสารวัตรกำลังมาเมื่อกี้รถมันแหกด่าน
อ่า นี่นี่คือนี่คือ กิริยาไม่ กิริยานะแต่แต่ละท่านนะ
อะไรนะครับกิริยา
ร้อยร้อยตำรวจ
อ๋อ
เอกท่านนี้เออโอเคสิบตำรวจตรีท่านนั้นไม่ได้เรื่องพัด
เดี๋ยว เข้าใจตำตำตำรวจกำลังเหนื่อยทำงานทั้งวันแล้วครับตำตำรวจเหนื่อยมากวันนี้คือคือ
สิบตำรวจตรีวัชรพลไม่ได้เรื่อง สุดยอดสุดยอดสิบตำรวจตรีกล้องไม่เปิดแต่ตรวจสอบประชาชนดูดิทีนี้ก็
ในด่านเนี่ย
ตัวนี้ก็ไม่ไม่ตรวจแล้วป้าย ผู้ควบคุมจุดตรวจ ก่อนเข้าจุดตรวจเราจะไปดูไม่ให้ดูโปร่งใสแต่ตรวจและตรวจสอบไม่ได้ ว่ากันไป ดูนะเขาจะกีด เขาจะกันทุกอย่างเขาหา เดี๋ยวจะหาว่าผมไปก่อกวนอีก ดูดูส่งเข้าประกวดสภ.ชลบุรี ขณะเมื่อกี้ว่าจะไปดูนะ รถที่มาปฏิบัติหน้าที่ พอดีกลับบ้านพอดีมาเจอ พอดีกลับบ้าน มาเจอนะ พอดีกลับบ้านมาเจอนี่สุดยอด ดูอุดมคติมีไหม เดี๋ยวผมจะดูรถคันเนี้ย เดี๋ยวผมจะดูรถคันเนี้ย แล้วรถคันนี้ดูนะ อ่าโอเค ถูกต้องหกเจ็ด คือว่าใช้ได้ภาษีปกติ นี่นะจะจัดการผมเข้าไปตรงนู้นนะ
น้องๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวคือเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวสามารถตรวจสอบได้แต่แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำงานของเจ้าที่ตำรวจเนาะ
มัน ตัวโปร่งใสและตรวจสอบไม่ได้พี่เชื่อเถอะขนาดผมจะไปดูป้ายผู้ควบคุมจุดตรวจยังไม่ได้เลยโปร่งใสและตรวจสอบตรวจสอบไม่ได้จริงๆครับสภ.เมืองชลบุรี
นะ โอเคได้ได้
กันทุกอย่าง ผู้บังคับบัญชาว่าไง โปร่งใสและตรวจสอบไม่ได้ ป้ายผู้ควบคุมจุดตรวจ ก็ไม่ได้ ดูก็ไม่ได้ขณะผมเป็นผู้เสียหายนะเรียกผมเข้ามานะ เออ ใช่ไหมท่านรอง ท่านท่านเป็นผู้ควบคุมจุดตรวจใช่ไหม
ถูกต้องครับผมครับน้องๆเอาเดี๋ยวขอ
เนี่ยท่าน สิบสิบตำรวจตรีเอ้ยพูดผิดขออภัยพันตำรวจตรี
เดี๋ยว
ถูกไหม
มามาจากไหนครับผมครับ
ผมมาจากกรุงเทพพอดีผมลงมาแล้วเขาบอกว่าเรียกเข้าสายผมก็เข้าสายผมมีเหตุอะไรไม่มีเหตุอะไรเลยเรียกตรวจเฉยๆไม่ที่
มาจากไหน โอเคครับ มีครับผมครับมีมีครับเป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายครับผมครับ
เข้าใจอยู่แล้วแล้วแล้วผมเนี่ยมีเหตุอะไร
ก็เกี่ยวกับทุกคนอาจจะทุกคนที่เข้ามาด่านตรงนี้ได้ครับ
อ่าไม่ไม่ผมผมถามว่า เรียกผมตรวจเนี่ยคือมีเหตุอะไร
ก็มีนี่ครับมีทุก
มีมียังไงครับ
เป็นวิเป็นวิทยาญาณของเจ้าที่ตำรวจในการอ่าเรียกตรวจนะครับทุกคนผ่านตรงนี้คือ
เอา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 ให้มันผ่านนะพี่เอาให้มันผ่านนะ
ผ่านครับผมผ่านแล้วพี่พี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหม
มีมีเหตุอะไรครับต้องดูไปประชาชน
แน่เห็นไหม
น่ะ
ทำไมทำไมคุณต้องพูดประชาชนยังมาตรวจสอบพวกผมได้ในกรณีอย่างผมผมก็ต้องสามารถตรวจสอบประชาชนได้
มันผมผู้เสียหายในเมื่อเรียกเรียกผมตรวจมันต้องมีเหตุสิครับ
เป็นเป็นเป็นผู้เสียหายตรงไหนครับ
ก็เรียกผมมามาตรวจมัน
ดูที่ทุกทุกคน
ผมผู้เสียหายสิครับ เรียกเรียกเรียกผมตรวจ
ก็เสียหายเรื่องอะไรครับคุณเป็นเจ้าที่ตำรวจ
เอาก็ก็เรียกผมผมเสียเสียเวลาเวลา
ปัจจุบันณ เวลานี้
ผมขับรถเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เนาะเอาใหม่ฟังเอาฟังผมนะ
ผมเสียกันไปแล้วก็ เอาเอางี้ดีกว่าถ้าโปร่งใสตรวจตรวจสอบได้ผมขอไปดูป้ายจุดจุดตรวจได้ไหม
อ่า
อ่า
น้องน้องฟังผมปะ
เดี๋ยวผมผมจะให้เลยดูบัตรประชาชน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปฝั่งนู้นมาฝั่งนี้มา
เออ พูดพูดดีๆพี่พูดดีๆเอาแบบสบายๆ
มา พี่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 พูดดีอยู่แล้วนี่ในส่วนถ้าถ้ากรณี น้องมาจากไหนนะครับ
ผมมาจากกรุงเทพ
น้องมาจากอ่าหน่วยหน่วยงานไหนครับ
นี่ดูดูได้เลยพี่
ดูหน่วยงานไหนครับผมครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับดูดูก่อนนะผมดูก่อนนะเดี๋ยวผมผมดูก่อน ตรงเนี้ยทุกคนมีอำนาจหน้าที่แตกต่างกันพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้เป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา
อ่า ผมผมเข้าใจ ผมเข้าใจอยู่
นะครับ
ฟังนะครับ
อ่า
เจ็ดวันอันตราย
ให้ให้ให้พี่พี่พูดก่อนได้ไหม
อ่าเอา
นะเจ็ดวันอันตรายนะครับ ทุกทุกอย่างเป็นอำนาจหน้าที่
ทีมทีมกฎหมายดูนะครับที่ทีมกฎหมายดูแล้ววิเคราะห์ด้วยนะครับ
นะครับไม่เป็นไรครับ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่คือตรวจสอบได้อยู่แล้วในการทำงานของพี่
พี่เปิดเปิดกล้องแล้วพี่ขณะปฏิบัติหน้าที่
นะครับ
เปิดกล้องด้วยพี่จริงๆไม่นี่ท่านท่านเนี้ย
ดูดูดูผมดูผมดูพี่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  ดูพี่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 ก่อนพี่เป็นหัวหน้า
กล้องกล้องไม่ครบ
พี่จะต้อง
อ่า
พี่จะต้องเป็น ผู้นำในเรื่องของการทุกอย่างต้องตรวจสอบได้นะครับ
มันตรวจสอบไม่ได้เมื่อกี้ผมจะไปดูป้ายจุดตรวจยังไม่ได้เลย
ได้สิครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ท่านท่านเพิ่งมาแต่ก่อนหน้านี้มันมีอีก
มา ฟังก่อน
อ่า
ตะกี้มีเหตุ อ่ามีเหตุ คนอ่า มีรถมีรถคันหนึ่งเจอด่าน ม้วน ม้วนใช่ไหมฮะม้วนเสร็จปุ๊บ พี่ให้ลูกน้องตามไปดูว่ามีเหตุอะไรถึงถึงม้วนกลับเนี่ย ม้วนกลับ
ตัว
โดยที่
ตัวตัวนั้นดีตัวตัวนั้น
เออทำไมมันต้องการทำงานมันดีอยู่แล้ว
อ่าใช่ ใช่ตัวตัวนั้นดี
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่แล้ว
แต่ในการตั้งจุดตรวจเนี่ย ก็คือว่าพอวนลงสะพานปุ๊บเจอมันเหมือนกับว่าพูดง่ายนะพี่ถ้าเกิดอุบัติเหตุอ่ะใครเป็นคนรับผิดชอบ
ฟังก่อนนะ
อ้าว
เรามีวิทยาในการที่จะตรวจตั้งอยู่แล้วครับตั้ง
แล้วคำคำคำสั่งเนี่ยคือไม่ไม่ต้องไปสนใจเลยใช่ไหมพี่ว่าคำสั่งเขาคำสั่งเขาว่าไง
คำสั่งคำสั่งมีคำสั่งมี คำสั่งมีคำสั่งมีคำสั่งมีคำสั่งโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเป็นคนออกคำสั่งครับ
ไม่ ครับครับเอาเอางี้ดีกว่า ผู้บังคับการเขาเขาสั่งว่าไงครับ
เราร้องขอ
คุณมาพี่ไม่ได้
เออ
นั่น
เมื่อการฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
อีกแล้วต้องร้องขออีกแล้วต้องเขียนหนังสืออีกแล้วเอาฟังนะ
ฟังก่อนฟังก่อน ไม่เป็นไร
ทั้งสมาคมนะแล้วก็ทั้งสมาคมทั้งนักนักรบด่านเสียนะแล้วก็ทั้งทั้งป๋าเกรียงไกรดูนะ
เอาเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ขอขอขอดูนี่หน่อยหน่อยขอหน่อย
อ่า ดูอะไร
บัตรบัตรนะดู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 สินะ เดี๋ยวนะพี่พี่ขออนุญาตถ่ายถ่ายไว้นะ
ผมไม่อนุญาตถ่ายให้ดูได้ไม่อนุญาตถ่ายแต่ถ้าพี่จะละเมิดก็แล้วแต่พี่
อ่าเดี๋ยวอ่าชื่อชื่ออะไรอ่าไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่พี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 ่ตรงตรงดูชื่อจริงนามสกุลจริง
เอาจริงๆแล้วเดี๋ยวทีมงานกฎหมายผมจะทำเรื่องเอง
ชื่อจริงนามสกุลจริงไม่เป็นไรชื่อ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 นายอะไรครับเนี่ยครับ
อ่า เนี่ยตามนี้เลยครับ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูไอ้ ผมมองไม่ค่อยเห็นตาผมไม่ค่อยชื่อชื่อชื่อนายอะไรนะ
อืม
มองไม่ค่อยเห็น
นายธนงพิศวงศ์
ฮะ
ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจ ภาคสนาม
โอเค จะได้ตรวจสอบ แล้วเมื่อผมก็เลยตรวจสอบเหมือนกันว่าคนคนนี้
เนี่ย แล้วทำไมพี่หน้าตาแบบแบบนี้
น่าจะมันน่าผมผมผมมองไม่เห็นผมตัดผม
เนี่ย
ใบชราแล้ว
งั้นมันมันมีเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ไหม
มีครับ
งั้นผมขอให้ให้ให้เป่า
ได้ครับ
ท่านได้ไหมเออ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ
เป่าเป่าท่านแล้วก็เป่า
แล้วแล้วท่านเป็น
แล้วแล้ว
ผมตัง
เจ้าหน้าที่ไหมโทษโทษ
แล้วแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา ในเมื่อประชาชนร้องขอ
ไม่เป็นไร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 ได้ได้ผมผมไม่ไม่ซีเรียส
เออ ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ครับผมไม่ได้
อ่าถ้า
อาจะเป่าสาวันเลยจะ
ดื่มแล้ว
เออถ้า
เป่าหัวหน้าด่านเลยใช่ไหม
ได้ได้
เออนี่เนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฟเฟทั้งสองทาง
ไม่เดี๋ยวเราเอางี้
ท่านเป่าผมผมเป่าท่าน
เอาไม่เป็นไร
อ่าชัวร์ทั้งสองทาง
โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อชื่อพี่พี่
มัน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 ไม่ค่อยมีหนี้ครั้งแรกเลยนะ
พี่ดู พี่ดูให้ผมดู
ที่ประชาชนร้องขอให้
ชื่ออะไร
อ่าอ่า
ให้
ชื่อเอาดูไปดิ
อ่าอ่าเขาถ่ายเราแล้วก็ถ่ายเขาว่าหน่อยเนาะ
ท่านลองเป่า เออ
ชื่ออะไร
ถ่ายเลยผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะ
นายนายธนงพิศวงศ์
นายอะไรนะ
เออผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะ
พิศวง วง
นำ
ถ้าถ้าพี่จะละเมิดก็ได้ผมไม่ได้ว่าเดี๋ยวทีม
เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรนะ
ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจภาคสนาม
กฎหมายผมว่าเอง
ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจใครเป็นออกใครเป็นคนออกคำสั่งใครเป็นคนออกออกนี่ให้
นาย
ดูในนี้เลยพี่
ชื่อชื่อผมมองไม่เห็นพี่ผมมองผมดูดิมองไม่เห็น
พันเอกมันเป็นลายเซ็น
มีลายเซ็นเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย
นายพลนนคร ธนะ ธน
มาจากอะไรเขาเรียกมาจากหน่วยงานเลยนะมาจากหน่วยงานอะไรเราจะได้รู้ซึ่งซึ่งตรงนี้ มา
ตำรวจและ
กล้องกล้องตัวนี้ก็ไม่เปิดแล้วแล้วกล้องตัวนี้มันเปิดยังไงเนี่ย
ต้องเพียง
แล้วนู่นนะเอาประชาชนนะขึ้นบนบนรถด้วยนะเอาประชาชนขึ้นบนรถด้วยนะ
ไปไปได้
แล้ว กล้องบันทึกก็ไม่มีนะ
ไม่ลง
เอาประชาชนขึ้นบนรถบนรถกระบะกล้องบันทึกก็ไม่มีนะ
ไป
แล้วปล่อยไปให้ให้นั่งอยู่แบบนั้นน่ะ นี่คือในการปฏิบัติหน้าที่ของสภ.เมืองชลบุรี เดี๋ยวผู้การว่าไงค่อยว่ากัน
อ่าอย่าไม่ไม่อย่าอย่ายังไม่โทษตรงนี้ครับไม่เดี๋ยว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 
อ่ามันมันต้องมันมันต้องมีนี่ นะอีกแล้วโปร่งใสและตรวจสอบไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ไม่ผมผมอยากรู้ว่ากล้องกล้องกล้องนี้มันเปิดยังไงทำไมมันไม่ไม่
พื้นที่ตรงนี้ ฟังก่อนนะฟังก่อนนะ
มันไม่มีไฟเลยผมก็งงนะ
อ๋อฟังก่อนนะ
เออ
พื้นที่ตรงพื้นที่ตำรวจนะตรงเดี๋ยวให้ให้ไปดู
เนี่ยพื้นพื้นพื้นที่เนี่ยคือพื้นที่ประชาชนทั้งหมดเลยเนี่ย เพราะว่าประชาชนเสียภาษีในการทำถนน เส้นเส้นเนี้ยประชาชนมีมีสิทธิ์ที่จะสัญจรแต่ว่า แล้วมัน ผมอยากจะรู้ว่าจริงๆนะว่า ทำไม ตั้งแต่ละครั้งเนี่ยทำไมมันสอดคล้องกับพรบทางหลวงด้วย นี่นะที่ที่ผมสงสัยมากเลยแต่ทำไมไม่มีหน่วยหน่วยงานอะไรทำนี่ ผมไม่ได้ไปก้าวก่ายเลยนะนู่นจุดปฏิบัติหน้าที่
ก้าวไก่
เออ โอ้ยไม่ต้องกลัวชนผมหรอกพี่ชนตำรวจชนนู่นคันแรกนู่นกว่าจะมาถึงผมนู่นเรียบร้อยหมดแล้วกวาดมาหมดแล้วถ้าถ้าชนผมน่ะ